tvchampion ใครกันที่จะเป็นสุดยอดเมนูอาหารเส้นของเราในวันนี้ tvchampion ตอน ราชาเมนูอาหารเส้น และสถานที่จัดการแข่งขันของเราในวันนี้นั่นก็คือ TC Stadium เขาทั้ง 4 คนก็พร้อมแล้วสำหรับการมาคว้าแชมป์ในวันนี้
คุณ cutto ครับวันนี้คุณเตรียมอะไรมาบ้างครับ
ผมเตรียมทงคัตสึราเมงที่จะขอชื่อเสียงคุณปู่เป็นเดิมพันครับ
ครับผมนึกว่าคดีฆาตกรรมครับ <laughs> และคุณ kodey นะครับเตรียมอะไรมาบ้างครับ
ผมจะทำอาหารที่ทำให้ทุกหัวใจ กลับมาอบอุ่นอีกครั้งหนึ่งครับ
อดีตของ kodey นั้นแสนจะขมขื่นเพราะเขาผอมมากในสมัยก่อนกินอาหารไม่ได้เลยพอเขาได้มาเจอกับป้ายาโยยชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปป้ายาโยยได้มอบพริกให้เขาทำให้เขาเจริญอาหารมากขึ้นทำให้เขาร่างกายสมบูรณ์แบบปัจจุบันและนี่คือ eddie ผู้เชี่ยวชาญด้านการผัดยากิโซบะได้ข่าวว่าคุณเรียนจบคอร์สด้านการผัดยากิโซบะมาโดยเฉพาะใช่ไหมครับ
ผมไปญี่ปุ่นเพราะตั้งใจไปลงเรียนคอร์สยากิโทริครับ แต่เข้าเรียนผิดห้องก็เลยได้ <laughs> ยากิโซบะมาแทน ยากิยากิเหมือนกัน <laughs> ผมอ่านไม่ออกครับ
และ natty คนสุดท้ายเขาไม่มีปมชีวิตหรือภูมิหลังใดๆทั้งสิ้น
เดี๋ยวขอกูพูดบ้างดิ
กรรมการในวันนี้คือแฟนคลับของเสือร้องไห้ทั้ง 20 คน และกรรมการกิตติมศักดิ์ของเราในวันนี้นั่นก็คืออาจารย์ยิ่งเสิร์ฟหม่อมถนัดดูดคุณชาคริตแย้มชาม
ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับการแข่งขันราชาเมนูอาหารเส้นเริ่มได้
มาดูกันว่าวันนี้ผู้เข้าแข่งขันเตรียมอะไรกันมาบ้าง
เอาละฮะตอนนี้เรามาดูทางด้านของคุณ eddie กันดีกว่านะครับผม คุณ eddie ครับได้ข่าวว่าเคล็ดลับการทำยากิโซบะของคุณ eddie นั้นอยู่ที่ซอสจริงหรือเปล่าครับ
ใช่เลยครับผม
พอจะบอกสูตรให้เราได้หรือเปล่าครับ
ผมไม่ทราบสูตรเหมือนกันครับผมใช้อันที่เขาแถมมาให้ในซองนิชชินนะครับ
โอ้โหสะดวกดีนะครับ
<laughs> ครับผม
<laughs> คุณ kodey ครับวันนี้คุณเตรียมอะไรพิเศษพิเศษมาบ้างครับ
ก็ผมจะใช้พริกทั้งหมด3ชนิดนะครับที่เผ็ดที่สุดมาผสมกันครับ
โอ้โหเผ็ดได้ใจมากเลยครับคุณ kodey
ใช่ไหมครับ
มาทางด้านของคุณ cutto บ้างนะครับผมได้ข่าวว่าเคล็ดลับของคุณอยู่ที่หมูใช่ไหมครับ
ใช่ครับวันนี้ผมเอาหมูดำมาครับ
หมูดำคุโรบุตะจากญี่ปุ่นเลยเหรอครับ
คือหมูดำไหมครับ
โอ้โหคุณ natty ครับเป็นยังไงบ้างฮะ
ผมจะเอาแชมป์นี้ไปฝากคุณยายคุณยายของผม ท่านกำลังป่วยอยู่ คุณยายครับ คุณยายต้องหายนะครับ
มีเติม story ของตัวเองด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับคุณ natty ครับ ว่าแต่กุ้งกินไหมฮะ
ตอนนี้ก็มาถึงโค้งสุดท้ายของการแข่งขันกันแล้ว
เหลือเวลาอีก5 วินาทีนะครับ5 4 3 2 1หมดเวลาครับ เอาละครับมาทางด้านของคุณ cutto นะครับผมบอกได้เลยนะครับเห็นหน้าเมนูแล้วรู้สึกอิจฉาคณะกรรมการของเราเสียเหลือเกินนะครับพอจะมีชื่อไหมครับคุณ cutto
เมนูนี้มีชื่อว่าทงคตสึราเมงจากความทรงจำของคุณปู่ในช่วงฤดูหนาวปี 1970 ครับ
พรีเมียมทงคตสึราเมนที่สร้างจากความประทับใจจากการชิมราเมนของคุณปู่และอยากให้ทุกคนได้ลิ้มรสเหมือนกับเขา
เอาละครับพอมาถึงทางของคุณ kodey บ้างนะครับบอกได้เลยนะฮะว่าผมได้กลิ่นพริกนี่ฉุนทั่วไปหมดเลยครับพอจะมีชื่อไหมครับคุณ kodey
ไก่เผ็ดสามพริกสูตรร้อนแรงสไตล์เกาหลีครับ
นี่คือเมนูที่ใช้พริกถึง3ชนิดที่กำลังท้าทายทุกคนที่ชอบความเผ็ดให้มาลิ้มลอง
ขอชื่อเมนูด้วยครับ
หม้อไฟเกาหลี Hot and Spicy สู้สู้ซี่ซี่ปาทังกี้ปาทังกา
ถึงจะเป็นคนที่ไม่มีปูมหลังแต่ก็ตั้งใจทำอาหารที่อยากจะให้ทุกคนกินได้อย่างอิ่มท้อง
หน้าตาดูสวยใช้ได้เลยนะครับพอจะมีชื่อกับเมนูนี้ไหมครับคุณ eddie
ผมขอให้ชื่อเมนูนี้ว่ายากิโซบะจากร้ายกลายเป็นดีเพื่อให้กำลังใจคนที่ทำพลาดในวันนี้ลุกขึ้นสู้ใหม่อีกทีในวันหน้าครับ
นี่คือยากิโซบะที่มีชื่อยาวเหลือเกินเพื่อให้กำลังใจคนที่อาจทำผิดแต่ก็พยายามพาตัวเองไปสู่ความฝันให้จงได้ มาดูกันว่าใครที่จะได้แชมป์ไปในวันนี้ กรรมการของเราแต่ละคนมีคนละ1คะแนนพร้อมแล้ว เริ่มชิมกันได้
อร่อยนะครับ ผมว่าอร่อยมากเลยนะยิ่งผมรู้ว่าเขาให้ผมมาเข้ากินฟรีนะผมยิ่งโคตรอร่อยเลยจะได้ไม่ให้เอากลับบ้านนุ่มก็น่ากิน
เผ็ดมากเลยค่ะพริกลดราคาหรือเปล่าอ่ะ
แล้วเหนียวนุ่มมากเลยพี่
กินกระดูกหมูหอมขึ้นมาจริงๆแล้ว
มีครับพี่
โอ้โห
อร่อยอะพี่
ร้อน
มาถึงช่วงลงคะแนนกันแล้วสุดท้ายแล้วผลจะออกมาเป็นยังไง
มาถึงช่วงเวลาแห่งการนับคะแนนกันแล้วนะครับผมลูกที่1ครับ ลูกที่2ลูกที่3
เป็น natty ที่ตกรอบไปอย่างน่าเสียดาย
ลูกที่4ลูกที่5
แล้ว eddie ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันเหลือเพียง2คนสุดท้าย
เนื่องจากคะแนนของผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนเสมอกันนะครับ เราจะตัดสินด้วยวิธีการที่ใช้ความสามารถที่สุดนั่นคือการ เป่ายิงฉุบนั่นเองครับ พร้อมแล้ว เริ่มเลยครับเป่ายิง ฉุบเป่ายิง ฉุบ เอ้า และในผู้ชนะเลิศในการแข่งขัน tvchampion นะครับนั่นคือคุณ kodey ครับ
และสุดยอดราชาเมนูอาหารเส้นผู้ที่ดวงดีกว่าในวันนี้นั่นก็คือ kodey ผู้นี้นี่เอง
คือเรื่องทำอาหารเนี่ยพอเข้าใจนะครับแต่ว่าดวงก็ดีกว่าจริงๆครับ
ผมคงต้องกลับไปฝึกอีกเยอะละครับแต่ว่ารายการบ้าอะไรครับเนี่ยมาเป่ายิงฉุบชิงแชมป์กัน
ส่วนตัวผมคิดว่าการแข่งครั้งนี้นะ
ต้องขอขอบคุณ nissin ที่สนับสนุนการแข่งขันในครั้งนี้ ส่วนในครั้งหน้าใครที่จะเป็นผู้ที่ดวงดีกว่าต้องติดตาม nissin พรีเมียม 4 รสชาติ ไม่ว่าจะเป็นซุปเกาหลี hot and spicy ทงคัตสึราเมน ยากิโซบะรสซอสญี่ปุ่น และไก่เผ็ดเกาหลี คือสุดยอดความอร่อยที่มาพร้อมกับเส้นหนานุ่มที่เป็นเอกลักษณ์ และรสชาติที่เข้มข้น ในราคาสบายกระเป๋าแค่ 10 บาท ไปลองกันได้เลย